จากบ้านมาไกล ยอมทิ้งทุกๆอย่างเอาไว้ข้างหลังเพื่อสิ่งที่ใฝ่และฝัน บางครั้งก็ต้องยอมเสียใจ เพราะทุกๆก้าวมันล้นขวากน้ำแต่ไม่เคยได้อย่างที่หวัง ทุกๆสิ่งที่เคยเสียไป ถึงแม้ว่าเอากลับมาไม่ได้แต่ก็จะไม่เสียดาย แต่พอมาวันนี้กลับกลาย ความสำเร็จอยู่ตรงหน้าแต่พอคว้าเอาไว้ก็ไม่มีใครเห็นเธอกันที่คอยมองดูฉันจากตรงนั้น ไม่มีอีกแล้วเธอที่คอยอยู่ข้างกัน ไม่มีอีกแล้วที่เคยให้คำมั่นที่เธอเคยสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันจนทุกอย่างมันไปได้ดี แต่พอวันนี้ก็ได้เคยเป็นกำลังผลักดันพอหันหลังกลับไปไม่มี
อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงใยสู้เธอพอยังไหวหากคิดถึงเรื่องเหงาใจ ให้ลองหลับตาแล้วเราจะได้พบกัน อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงใยสู้เธอพอยังไหวหากคิดถึงเรื่องเหงาใจ ให้ลองหลับตาแล้วเราจะได้พบกัน
ที่เคยบอกไว้หนูทำไม่ได้ไม่ดีไม่เก่งวันนั้น วันนี้หนูทำได้แล้วใช่ไหมหนูทำได้อย่างที่ฝัน หนูทำในสิ่งที่ตัวหนูรักให้พ่อให้แม่ภูมิใจ ไม่เด่นไม่ดังไม่ได้รางวัลหนูไม่หันหลังกลับ ไป